เมื่อวันอังคารที่ 10 พฤษภาคม 2565 นายประภาสคงเอียด อธิบดีกรมธนารักษ์ พร้อมด้วยนางบุษกรปราบนศักดิ์ รองอธิบดีกรมธนารักษ์ รักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านพัฒนาการประเมินราคาอสังหาริมทรัพย์ นายสมมาตรมณีหยัน รองอธิบดีกรมธนารักษ์ พร้อมคณะผู้บริหารธนารักษ์พื้นที่ปัตตานีและเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่จังหวัดปัตตานี เพื่อรับฟังรายงานการดำเนินการเกี่ยวกับที่ราชพัสดุจากธนารักษ์พื้นที่ปัตตานี ก่อนจะลงสำรวจพื้นที่จริง จุดแรกอธิบดีกรมธนารักษ์พร้อมคณะผู้บริหารลงพื้นที่ตำบลสบารัง อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี สำรวจการใช้ประโยชน์ที่ราชพัสดุบริเวณสโมสรข้าราชการ มีเนื้อที่กว่า 2 ไร่ ซึ่งอยู่ในความครอบครองของกรมการปกครอง โดยพื้นที่เขตติดกับที่ราชพัสดุที่เป็นอาคารจอดรถ เนื้อที่กว่า 1 ไร่ เบื้องต้นผู้บริหารจากกระทรวงสาธารณสุข โดยผู้อำนวยการโรงพยาบาลจังหวัดปัตตานี ได้เข้าแจ้งความประสงค์จะนำไปใช้ประโยชน์ โดยโรงพยาบาลปัตตานีได้ขอใช้ที่ราชพัสดุบริเวณสโมสรข้าราชการ ซึ่งอยู่ติดอาคารจอดรถ เพื่อก่อสร้างอาคารผู้ป่วยระดับปฐมภูมิ และขอใช้อาคารจอดรถเพื่อให้บริการประชาชนที่มาใช้บริการในคราวเดียวกัน ทั้งนี้กรมธนารักษ์จะนำไปศึกษารายละเอียด จากสัดส่วนที่ทางกรมการปกครองจะส่งมอบคืนให้กับกรมธนารักษ์ว่ามีส่วนไหนคืนบ้าง โดยการพิจารณาจะคำนึงถึงประโยชน์สาธารณะเป็นหลัก ต่อมาได้ลงพื้นที่ราชพัสดุท่าเทียบเรือประมง องค์การสะพานปลา ตำบลบานา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ประมาณ 94 ไร่เศษ เพื่อดูรายละเอียดการค้างชำระค่าเช่า ระหว่างองค์การสะพานปลากับกรมธนารักษ์ ก่อนจะนำไปพิจารณาในการกำหนดค่าเช่าที่เหมาะสม ที่องค์การสะพานปลาสามารถที่จะชำระค่าเช่าได้
พื้นที่ในส่วนของที่เป็นถนน หรือพื้นที่สาธารณะส่วนรวม และพื้นที่ที่ไม่ได้เกิดประโยชน์เนี่ยก็เดี๋ยวทางองค์การปลาเนี่ยจะทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ท่านไปว่าพิจารณายกเว้นค่าเช่าได้ไหมอะไรไหมในส่วนเนี้ยเดี๋ยวทางองค์การสะพานปลาเนี่ยจะประสานไปที่กรมนะฮะ
จากนั้นเดินทางต่อไปยังอาคารโรงงานแปรรูปผลิตผลการเกษตรโอท็อปฮาลาลตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ซึ่งอยู่ในความดูแลของสำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี และไม่ได้ใช้งานมาเป็นเวลานานหลายปี ซึ่งอาคารแห่งนี้ยังมีเครื่องจักรค้างคาอยู่ เบื้องต้นทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ขอใช้ประโยชน์เพื่อจัดตั้งเป็นศูนย์ฝึกอบรมทักษะฝีมือแรงงานของภาคใต้ แต่ยังติดปัญหาข้อจำกัดด้านงบประมาณและอัตรากำลัง ทั้งนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมอบให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ได้ประสานความประสงค์เช่นเดียวกันได้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าว นอกจากนี้นายประภาสคงเอียดอธิบดีกรมธนารักษ์ยังบอกว่าสำหรับพื้นที่ในโครงการธนารักษ์ประชารัฐของจังหวัดปัตตานีขณะนี้อยู่ระหว่างการสำรวจพื้นที่ว่ามีความเหมาะสมในการทำการเกษตรในส่วนไหนบ้างเพื่อนำไปสู่การจัดสรรที่ดินทำกินด้วยการมอบสิทธิการเช่าผ่านโครงการธนารักษ์ประชารัฐให้กับประชาชนได้ครอบครองพื้นที่อย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยนายปัญญาชัยเกตธนารักษ์พื้นที่ปัตตานีได้เชิญเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐเช่นสถานีพัฒนาที่ดินสำนักงานเกษตรและสหกรณ์สำนักงานเกษตรและสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดปัตตานีเข้าร่วมหารือในเรื่องสภาพดินของพื้นที่ในโครงการเพื่อนำข้อมูลแนะนำกับประชาชนให้สามารถประกอบอาชีพด้านการเกษตรได้เหมาะสมกับพื้นที่ทำกินหลังได้รับสิทธิสัญญาเช่าจากกรมธนารักษ์แล้ว
พื้นที่ในโครงการธนารักษ์ประชารัฐครับซึ่งมีพื้นที่ที่ทางธนารักษ์รับผิดชอบอยู่ ซึ่งได้มาจาก การบังคับชำระภาษีค้างนะครับของผู้ที่ค้างชำระภาษีนะรวมเนื้อที่ประมาณ 154 ไร่ ซึ่งขณะนี้ก็มีประชาชนบางส่วนเข้าไปบุกรุกครอบครองพื้นที่อยู่นะครับและเราก็จะนำเข้ามาสู่โครงการธนารักษ์ประชารัฐ แต่ที่สำคัญนะครับ ทางกรมธนารักษ์ก็ได้ลงไปสำรวจพื้นที่ และดูถึงความเหมาะสมนะครับว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเหมาะสมกับการทำการเกษตรในส่วนไหนหรือไม่นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยกรมธนารักษ์ก็จะมาพิจารณาต่อไปนะครับว่า จะจัดสรรให้กับราษฎรนะครับ เพื่อเข้าสู่โครงการธนารักษ์ในการจัดให้เช่านี้อย่างไร ให้เหมาะสมกับการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ใช้ประโยชน์ในการทำการเกษตรในส่วนไหนเพาะปลูกในส่วนไหนเหมาะสมอย่างไรนะครับ นั่นคือโครงการธนารักษ์ประชารัฐ
ขณะที่ก่อนหน้านี้อธิบดีกรมธนารักษ์และคณะผู้บริหารได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่ดินราชพัสดุเนื้อที่ประมาณ 805 ไร่ ตำบลตาเนาแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา โดยมีชาวบ้านได้ยื่นหนังสือร้องเรียนถึงนายกรัฐมนตรีว่ามีผู้เช่าที่ดินแปลงใหญ่รายหนึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์จากที่ดินอย่างเต็มที่จึงขอให้พิจารณาจัดสรรที่ดินทำกินแปลงดังกล่าวใหม่ เพื่อนำมาจัดสรรให้กับประชาชนรายอื่นได้ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ดังกล่าวอย่างทั่วถึง